ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 17 ธันวาคม 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันอังคาร การพบกันระหว่างเจ้าบ้านราชัน Sacramento Kings วันนี้เปิดบ้านครับเล่นในบ้าน Golden One Center 10 โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทย ต้อนรับการเยือนของไก่ทอด Denver Nuggets โดยโค้ชของเจ้าบ้านราชัน Sacramento Kings ยังคงเป็นไมค์บราวน์ครับวันนี้จะได้ดวลกับไมเคิลมาโลนครับโค้ชของ Denver Nuggets โดยผลงานเกมล่าสุดของ Sacramento Kings ครับก็ชนะมา 3 เกมรวด เกมล่าสุดบุกไปเยือนนกกระทุงนิวออร์ลีนพิลิแคนส์เฉือนชนะมาได้ 111-109 ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นโดมาตัสซาโบนิสครับ 32 แต้ม 20 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์เป็นผลงานระดับดับเบิลดับเบิลครับ เสริมด้วยเดมาเดโรซานแม่ทัพของทีม 29 แต้ม 3 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์เดียรอนฟ็อกซ์มี 18 แต้ม 7 รีบาวด์ 8 แอสซิสต์แต่นั่นก็เพียงพอแล้วครับที่จะทำให้ทีมสามารถชนะได้ในเกมนี้ ส่วนเดนเวอร์นักเก็ตส์ครับชนะมา 2 เกมรวดเกมล่าสุดก็ยังโชว์ฟอร์มเทพครับ เปิดบ้านเอาชนะคลิปเปอร์ได้ขาดลอย 120-98 ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นทางด้านจามาลเมอเร่ 20 แต้ม 5 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์เสริมด้วยไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์ครับ 17 แต้ม 5 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์ส่วนนิโคลาโยคิชครับมีแค่ 16 แต้มกับ 7 รีบาวด์และ 2 แอสซิสต์เท่านั้นครับ แต่นั่นก็เพียงพอแล้วครับที่จะทำให้เดนเวอร์นักเก็ตสามารถปราบ LA Clippers เอาชนะได้อย่างขาดลอยในเกมนี้ ไปดูรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีมครับ จากสำนักสื่อต่างประเทศ point guard ฝั่งเจ้าบ้านยังคงใช้มหาเทพเดียรอนฟ็อกซ์วันนี้จะได้ดวลกับจามาลเมเร่ครับ point guard ของเดนเวอร์นักเก็ตถือว่าใกล้เคียงกันมากคู่นี้เทพทั้งคู่มีดีคนละอย่าง ไปกันต่อที่ตำแหน่ง shooting guard มือยิง 3 คะแนนฝั่งคิงครับเป็นมาลิกมังก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงในช่วงนี้ดวลกับคริสเตียนบราวน์ดาวรุ่งของเดนเวอร์นักเก็ตบางเกมก็เล่นดีครับบางเกมก็เล่นไม่ดีตำแหน่งนี้ผมชอบมาลิกมังมากกว่า ส่วน small forward ฝั่งเจ้าบ้านมหาเทพเดมาโดโรซานจะได้ดวลกับไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์เดโรซานได้ทั้งเกมรุกเกมรับและการยิงระยะ 2 แต้มครับส่วนไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์โดดเด่นเรื่องการยิง 3 Power Forward ฝั่งคิงเป็นดาวรุ่งอย่างคีแกนเมเร่วันนี้จะได้ดวลกับเจ้าพ่อมหาดังอารอนกอร์ดอนดุดันทั้งวงนอกและวงในครับส่วนตัวชอบเจ้าพ่อมหาดังเล่นมากกว่า ส่วนเซนเตอร์คุมวงในครับฝั่งเจ้าบ้านเดือดแน่นอนโดมาตัสซาโบนิสจะได้ดวลกับมหาเทพตัวอีดิทนิโคลาโยคิชตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีมากครับแต่ชื่อชั้นของนิโคลาโยคิชถือว่าดูดีกว่าซาโบนิสอยู่เล็กน้อย ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านมีตัวสำรองอย่างเทรไลส์ครับมือยิง 3 คะแนนไม่ลงสนามแน่นอน ส่วนเดนเวอร์นักเก็ตส์ครับก็เป็นตัวสำรองครับเซนเตอร์อย่างดาริโอซาริก เจ็บบริเวณข้อเท้าน่าจะกลับมาได้หลังวันที่ 19 ธันวาคมครับ เราไปดูโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันอีกครั้งที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกเริ่มจากเจ้าบ้านราชัน Sacramento Kings แล้วนี้ประกอบไปด้วยเดียรอนฟ็อกซ์มาลิกมัง เดมาเดโรซานคีแกนเมเร่และโดมันตัสซาโบนิส ส่วนเดนเวอร์นักเก็ตส์ครับทีมไก่ทอดประกอบไปด้วยจามาลเมเร่คริสเตียนบราวน์ไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์อารอนกอร์ดอนและนิโคลาโยคิช โดยเจ้าบ้าน Sacramento Kings รั้งอันดับ 12 ในสายตะวันตกชนะ 13 แพ้ 13 ส่วนเดนเวอร์นักเก็ตส์ครับรั้งอันดับ 5 ในสายตะวันตกชนะ 13 แพ้ไป 10 เกมครับสถิติก็ถือว่าไม่ได้ห่างไกลกันมากครับแต่อันดับค่อนข้างจะห่างกัน Key MATCHUP ในวันนี้ครับแน่นอนการดวลกันระหว่างเดียรอนฟ็อกซ์ครับซีซั่นนี้ 26.1 แต้มต่อเกม วันนี้จะได้ดวลกับนิโคลาโยคิช 31.5 แต้มต่อเกม แต่สิ่งที่โดดเด่นของนิโคลาโยคิชคือการ rebound ต่อเกมได้ถึง 13.3 ครั้งครับ แล้วก็มีการ assist สร้าง play กับเพื่อนอีก 9.8 ครั้งต่อเกมครับ เปอร์เซ็นต์ field goal 56%ถือว่าเป็น stat ระดับโลกจริงๆสำหรับนิโคลาโยคิช ทัศนะจารย์เจในคู่นี้ครับแม้ฟอร์มล่าสุดของเดนเวอร์นักเก็ตจะค่อนข้างจะโหดมากครับ แต่ราชัน Sacramento Kings ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมครับสามประสานอย่างเดียรอนฟ็อกซ์เดมาเดโรซาและโดมาตัสซาโบนิสครับวันนี้น่าจะผนึกกำลังครับ ช่วยกันอัดกับทางด้านนิโคลาโยคิชจามาลเมเร่กับไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์รูปเกมน่าจะสูสีผลัดกันนำผลัดกันตามแต่ท้ายที่สุดผมขอกัดฟันเลือกเจ้าบ้านราชันฟันในบ้าน
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ